สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในช่วงเวลานี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ เราจะมาพบกันค่ะ กับในช่วงของ Zoom Idol นะคะ ที่จะทำให้ทุกท่านนั้นได้มาฟังเรื่องราวดีๆของ Idol ที่เรานะคะ เชิญกันมาหลากหลายวงการอาชีพค่ะ เพื่อที่จะมาได้ร่วมกันนะคะ แบ่งปันหรือว่าแชร์ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยการนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปใช้ในการดำเนินชีวิตให้มีความสุข แล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ ทักทายนะคะ สมาชิกทุกท่านค่ะ ที่เข้าห้องซูมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาผ่านแชทได้เลย โดยเฉพาะถ้าใครนะคะ เข้าในห้องของ Zoom สาธุชนเนี่ยนะคะ ก็คือ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม หรือว่าจะเป็นในส่วนของสำนักสื่อ DMZ นะคะ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ดี เอ สแลช หนึ่ง เนี่ย ทางพิธีกรเองก็จะเห็นแชทของทุกท่าน แล้วเราก็จะได้พูดคุยกันนะคะ ในวันนี้ค่ะต้องบอกว่า Zoom Idol ของเรานะคะ ก็ได้มีโอกาสมารู้จักแล้วก็ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของยอดมหาปูชนียาจารย์ตั้งแต่ในช่วงวัยเยาว์เลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ฝึกฝนอบรมตนเองมาโดยตลอดค่ะ จนทำให้ชีวิตนั้นมีหลักในการดำเนินชีวิตที่ดี แล้วก็มีความสุขเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ พร้อมแล้วที่จะมาพูดคุยกับทุกท่าน ขอต้อนรับคุณอารีคำสวัสดิ์ประธานหอการค้าจังหวัดชัยนาท สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องสุชาดาแล้วก็สวัสดีเอ่อสมาชิกซูมประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะคะ ยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะโอ้โหนะคะ ต้องบอกว่ามาพร้อมรอยยิ้มที่สดใสมากมายเลยนะคะ
อืม
ในวันนี้นะคะ
อืม
จะได้มารับฟังเรื่องราวดีๆของคุณอารีกันนะคะ ทีนี้ต้องสอบถามก่อนเลยว่าตัวตนค่ะของคุณอารีก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะพี่ก็เป็นคนหนึ่งเป็นเป็นเหมือนเป็นเด็กสาววัยรุ่นนะคะเป็นเด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่งที่ได้สอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะแล้วก็ได้เรียนนิติศาสตร์นะคะก็จะเป็นคนชอบที่มีเป็นคนที่มีตรรกะค่ะมีเหตุมีผลนะคะเพราะช่วงนั้นได้แบบว่าเหมือนเส้นทางบุญบันดาลนะคะ
ค่ะ
น้องสุชาดาได้ได้มีโอกาสได้มีโอกาสได้มีโอกาสที่ได้เข้าวัดพระธรรมกายค่ะ
อืมค่ะ ก็คือเข้าตั้งแต่ในสมัยช่วงเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เลยใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ค่ะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดตอนนั้นก็คืออายุสิบแปดเองนะคะ
อืมโอ้โฮ
ค่ะ ก็มี ที่ชักชวนเข้าไปชมรมพุทธนะคะ
ค่ะ
คือตอนนี้ถ้าเป็นสมาชิก ตอนนี้คือพี่เนี่ยมันอยู่ในวัยก็คือเขาเรียกว่าปัจฉิมอะค่ะคือวัยเลยห้าสิบนะคะอยู่ระหว่างห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเพราะฉะนั้นถ้าย้อนเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราปลื้มมากที่เราเข้ามาสู่เส้นทางนี้ค่ะได้มารู้จักครูบาอาจารย์ได้ก็ได้รู้จักกลุ่มกัลยาณมิตรค่ะ
อืม อืม ทีนี้ต้องถามไปย้อนวัยกับพี่อารีนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
เอ่อตอนที่เข้ามาในสมัยที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะ เข้ามาตอนแรกมาทำกิจกรรมอะไร แล้วก็ประทับใจอะไรในวัดพระธรรมกายบ้างคะ
อ๋อพี่เหรอคะตอนที่เข้ามาครั้งแรกเลยนะคะที่ประทับใจมากเลยเพราะชมรมพุทธเขาจัดมาเออฟังธรรมค่ะได้มีโอกาสฟังธรรมมงคลชีวิตของหลวงพ่อทัตตะค่ะจนฟังฟังตั้งแต่มงคลที่หนึ่งจนถึงมงคลสามสิบแปดเลยนะคะมันทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันมีมงคลตามที่หลวงพ่อพูดเพราะตอนที่เราแบบว่าเราเราเรียนธรรมะหรือเรียนอะไรเงี้ยหรือเวลาที่เราเรียนหน้าที่ศีลธรรมอ่ะก็จะสอนแค่คือแบบเราไม่ค่อยเข้าใจ
ค่ะ
แต่อันนี้เราจะเข้าใจแจ้งแล้วก็เข้าใจสามารถนำมาปฏิบัติได้ช่วงนั้นเป็นนักศึกษาเนี่ยพี่ได้ไม่ได้มีโอกาสทำบุญคือใช้กายในการที่มาช่วยวัดเออเวลาวัดมีงานก็มาช่วยเขียนใบอนุโมทนาบัตรตอนนั้นคือ
อืม ค่ะ
หลวงหลวงพี่สุวิทย์พระอาจารย์สุวิทย์ท่านเป็นเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เข้ามาช่วยงานวัดตรงจุดนั้นแล้วก็ขัดห้องน้ำมั่งกวาดมั่งอะไรอย่างเงี้ยใช้แรงอะค่ะค่ะ
อืม ใช้แรงกาย
ก็เป็นอะไรที่เราประทับใจค่ะเพราะเราได้มีโอกาสแบบว่าได้ถือศีลห้าได้ถือศีลแปดตอนเช้ามามหาลัยเนี่ยก็ได้ทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะคะแล้วก็ชวนคนบวชแล้วก็ชวนแล้วก็แล้วก็เอ่อสอบทางก้าวหน้าอะไรเงี้ยไปต่างๆเนี่ยเป็นชีวิตที่พอย้อนนึกแล้วก็คือมีความสุขมากตรงนั้นนะคะทำให้เราเก็บเกี่ยวคุณธรรม
อืม ค่ะ
ที่หลวงพ่อสอนอะไรเงี้ยมาใช้นะคะส่วนเรื่องแบบที่เราเรียนนิติศาสตร์มันก็มาใช้มันก็อีกแบบหนึ่งแต่ใช้ชีวิตจริงๆอยากบอกสมาชิกซูมทั่วโลกจริงๆเลยสิ่งที่เราใช้ก็คือธรรมะพอเรามีอุปสรรคหรือเราเจอปัญหาอะไรเนี่ยเราจะใช้สติ
ค่ะ ค่ะ
พอมีสติปัญญาเกิดเพราะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีไว้ให้เราแบบว่าเราสามารถแก้ได้ค่ะ
อืม อืม ทีนี้ต้องสอบถามเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่คุณพี่อารีได้เข้าวัดตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น ตอนนั้นในวัยรุ่นนะคะเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเราไหมเผื่อว่าสมาชิกที่แบบว่าเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยนะคะจะแนะนำให้เด็กๆหรือว่าเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้จักธรรมะอยากให้คุณอารีได้ได้แชร์หน่อยว่ามันรู้สึกว่าเป็นเรื่องไกลตัวไหมหรือว่าเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตให้เรามีความสุขแล้วก็ก้าวผ่านช่วงวัยรุ่นให้ผ่านพ้นแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ยังไงบ้างคะ
พี่คิดว่านะถ้ามองย้อนไปเนี่ยเหมือนลูกเหมือนเราตอนนี้นะคะพี่ก็แต่งงานแล้วมีลูกแล้วคิดว่าธรรมะเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ทุกคนเนี่ยต้องเรียนรู้ต้องรู้ค่ะถ้าไม่รู้ไม่ได้ชีวิตเนี่ยมันน่ากลัวมากนะคะเพราะว่าถ้าชีวิตเนี่ยในในในโลกนี้เราจะมีชีวิตแค่ไม่เกินร้อยปีนะคะอายุยืนก็เจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปแต่ว่ามันมันแค่นั้นแต่ชีวิตที่ในวัฏสงสารมันมันมันมากมันต่อต่อจากนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อความไม่ประมาทนะคะถ้าเราแบบว่าถ้าเราได้มีโอกาสมาเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นเสบียงสะสมไปได้เป็นเสบียงสะสมและการที่เรามีเออเรารู้เนี่ยทำให้เราดำเนินชีวิตเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยไม่ประมาทนะคะอย่างน้อยเนี่ยเราต้องมีระเบียบในการดำรงชีวิตก็คือศีลห้านะคะเพราะศีลห้าเนี่ยมันจะทำให้เราชีวิตไม่ตกต่ำ
อืม อืม ค่ะ
แล้วตัวของเราเองเนี่ยคือไม่เป็นโทษต่อใครใครก็คือคบเราได้เพราะอย่างน้อยการที่เราถือศีลห้าเราไม่ทำร้ายใครเราเราเราไม่ไปเบียดบังของใครการพูดจาของเรามีสัจจะนะคะแล้วเราก็มีสติในการดำรงชีวิตเพราะพี่คิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยมันใช้ได้จริงในการดำรงชีวิตยิ่งเด็กๆหรือน้องๆที่เป็นนักศึกษายิ่งยิ่งถ้ามาตรงจุดนี้พี่คิดว่าชีวิตของเขาเนี่ยได้มีโอกาสสะสมสิ่งที่ดีๆแล้วสามารถที่จะใช้ในการดำรงชีวิตให้เขาประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยค่ะ
อืม ค่ะทีนี้
ไม่ว่าทางด้านการเรียน
อืม
การเรียนการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
พี่ว่ามันไม่เดินหลงทางเลยค่ะ
อืม มันมีแนวทางที่ถูกต้องให้ก้าวไปแบบที่พี่อารีก็ได้ปฏิบัติมาแล้ว เห็นบอกว่าพอได้มีโอกาสมาวัดเรียนจบปุ๊บเนี่ย
ใช่
ได้ช่วยคุณแม่ทำธุรกิจ แล้วก็ได้ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรส่องความสว่างไสวที่จังหวัดชัยนาทด้วย ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ อยากให้เล่าบรรยากาศค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะพี่ก็แบบว่าเหมือนแบบว่านักศึกษาใช่ไหมคะพอเรามีความรู้เนี่ยเราก็แบบไปเจออะไรสิ่งที่ดีๆเนี่ยเรามีความรักในคนในจังหวัดชัยนาทเนี่ยเราก็อยากให้คนเนี่ยได้รู้จักว่าเอ้ยธรรมะเนี่ยมันดีจริงๆสามารถมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไปแบบว่าเป็นผู้นำบุญเลยค่ะตอนนั้นก็ไปชวนเออบ้านขหบดีนะคะทีนี้คุณหมอสุรศักดิ์กับคุณมยุรีเหล่าสุวรรณเนี่ยซึ่งท่านก็กลับดุสิตบุรีไปแล้วนะคะค่ะท่านก็เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่แบบอยู่ในจังหวัดชัยนาทที่แบบว่าท่านมาปฏิบัติธรรมกับเราอะค่ะนะคะแล้วพี่ก็ไปตามโรงเรียนต่างๆไปวิทยาลัยเทคนิคไปชวนคนมาบวชว่าเหมือนแบบว่าเราเราไปชวนเขาพอพอเวลาเขาเรียนตอนปิดเทอมเนี่ยเขาก็มาฝึกงานวัดธรรมกายส่วนหนึ่งก็มาบวชมาใช้ชีวิต
อืม
มาเป็นเอ่อมาช่วยมาช่วยวัดพระธรรมกายค่ะอันนี้พี่ก็เป็นสิ่งที่เราปลื้มนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเราเนี่ยเหมือนเป็นเป็นตัวแทนเป็นหน้าตาพออ๋ออารีเหรออารีคือวัดพระธรรมกายอะค่ะแต่เราแต่เราก็ต้องมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จที่คนทางโลกเขาเห็นกันว่าเฮ้ยคนที่คนวัดธรรมกายอ๋อเราสามารถช่วยเหลือสังคมได้ เราสามารถช่วยเหลือสังคมได้เราไม่ใช่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวเราสามารถที่เพราะฉะนั้นพี่ก็ไปเป็นประธานองค์กรสตรีนะคะพอพี่เป็นประธานองค์กรสตรีเนี่ยพี่มีโอกาสที่ทำตอนนั้นที่หลวงพ่อคือเทเหล้าเผาบุหรี่พี่ก็จัดกิจกรรมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เทเหล้าเผาบุหรี่ค่ะสนุกมากแล้วตอนที่พี่เป็นนายกพุทธสมาคมจังหวัดชัยนาทเนี่ยพี่ก็มีโอกาสจัดตักบาตรพระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปคือนิมนต์พระทั้งจังหวัดชัยนาทเลยมา จัดงานตรงนี้ค่ะอันนี้พี่ก็แบบว่าปลื้มและขณะเดียวกันเนี่ยพี่ตอนนี้พี่เป็นประธานหอการค้า
ค่ะ
ซึ่งเออนักธุรกิจในจังหวัดชัยนาทเนี่ยคือเขาไว้วางใจเราว่าเราอะ สามารถเป็นผู้นำของเขาได้แต่พี่ก็คิดว่าสิ่งที่พี่ทำเนี่ยมันจากเหมือนบุญบันดาลที่เราเราได้ถือศีลเราได้ชวนคนทำความดีเนี่ยจนเขาอะไว้วางใจ
ค่ะ
เราอะสามารถเป็นผู้นำเขาได้เพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คุณธรรมต่างๆที่หลวงพ่อสอนเนี่ยมันสามารถที่จะ มาใช้ได้ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ
อืม ทีนี้อยากให้ เอ่อ คุณพี่อารีได้พูดถึงความประทับใจในการทำหน้าที่กัลยาณมิตร อย่างเช่นที่บอกว่ามีโอกาสได้นำธรรมะเข้าไปในสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนต่างๆ ตรงนี้ค่ะ พี่อารีได้เห็นเกี่ยวกับการนำธรรมะแล้วไปใช้ในเด็กๆเยาวชน หรือว่าคุณครูอย่างเงี้ยเขามีผลการตอบรับยังไงบ้างเวลาคุณพี่ไปทำหน้าที่อะค่ะ
ค่ะช่วงนั้นนะคะพี่ก็นำธรรมะไปก็คือไปตามโรงเรียนโรงเรียนเด็กอนุบาลเนี่ยสอบทางก้าวหน้าเนี่ยถ้าเราปลูกฝังเด็กนะคะเราปลูกฝังเด็กแล้วแบบผอ.เขาเข้าใจเราผู้อำนวยการเนี่ยเข้าใจเราก็จะให้ความร่วมมืออย่างดีแต่ผู้บริหารจะมีการเปลี่ยนอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นบางทีการเปลี่ยนเนี่ยคือบางทีบางเขาไม่เข้าใจว่าธรรมกายเขาไม่เปิดใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราก็ ก็ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยอะนะคะค่ะเป็นบางช่วงเป็นบางเวลาถ้าเรามีโอกาสทำได้เราต้องรีบทำแต่ถ้าทำไม่ได้ก็เราก็ต้อง
อืม
ปล่อยวางอะค่ะนะคะ
อืม
แล้วอย่างแบบว่าเทคนิคเนี่ยพี่ก็ไปเจอครูที่แบบสอนศีลธรรมแล้วก็นำเด็กมาปฏิบัติธรรมตอนนั้นช่วงนั้นก็มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายค่ะเพราะว่าการที่เราแบบว่า สามารถแล้วก็เออเข้าไปในโรงเรียนชนพด้วยโรงเรียนชัยนาทพิทยาคมนะคะไปจัดค่ายตอนนั้นก็คือเอ่อคุณธรรมเกี่ยวกับตอนนั้นรัฐบาลกำลังส่งเสริมเรื่องคุณธรรมเราก็มีกัลยาณมิตรไปช่วยกันจัดการปฏิบัติธรรมค่ะนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าความบางทีเนี่ยความต่อเนื่องเนี่ยมันไม่ได้ต่อเนื่องเท่าที่ควรนะคะเพราะว่าบางช่วง
ตอนที่พี่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยหมายหมายถึงว่าเวลาเนี่ยมันมีเยอะแยะมากพอมามีครอบครัวเนี่ยมันก็เหมือนเวลาที่เราเนี่ยความสมดุลในการปรับชีวิตเนี่ยเราก็ต้องเหมือนดูแลครอบครัวดูแลลูกว่าจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะพี่ก็ทางด้านนี้แต่แต่ก็มีแต่ก็มีมีเขาเรียกว่าทายาททางธรรมอะนะคะเขาก็ทำต่อเนื่องกันไปอะค่ะคือช่วงเนี้ยเหมือนพี่เนี่ยเป็นวัยคือโอเคว่าทางด้านครอบครัวเรียบร้อยลูก
ค่ะ อืม อืม
เรียนจบหมดแล้ว
ค่ะ
ทำงานแล้วแล้วตัวพี่ก็โอเคนะคะช่วงนี้มาฉิมเนี่ยพี่ก็ช่วงนี้ก็ว่างเหมือนแบบว่า
อืม
พอพอได้อะค่ะในการที่จะต้องลุยการการแบบชักชวนคนปฏิบัติธรรม
อ
แล้วพี่ก็ได้มีโอกาสแบบโชคดีมากๆที่
ืม
เอ่อพี่อะได้สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมคือศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดชัยนาท
อืมค่ะ
ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตะนะคะท่านก็มาเป็นที่ปรึกษาแล้วก็มีพระอาจารย์ พระอาจารย์เสกสรรนะคะซึ่งท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเก่งมากที่มาบริหารศูนย์จากที่พี่ซื้อซื้อที่ตรงนั้นกับชักชวนหมู่กัลยาณมิตรนะคะมาช่วยกันเนี่ยนะคะที่ตรงนั้นน่ะสี่สิบห้าไร่แต่ตอนนี้ขยายไปประมาณร่วมเจ็ดสิบไร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้สาธ
ค่ะ
ุ
แล้วค่ะแล้วก็มีมีพระมีพระพอมีพระประมาณถ้าร่วมสิบรูปมีเณรอีกประมาณสามสิบก็เป็นโรงเรียนพระปริยัติ
ค่ะ โอ
แล้วก็เป็นเป็นที่ที่พระอาจารย์ท่านท่านท่านแบบว่า
้
เออเข้ากับพระในในจังหวัดจนไปทีเป็นทีมเป็นรองรองเจ้า รองเจ้าอาวาสวัดบรมธาตุซึ่งเป็นเป็นวัดที่เจ้าคณะจังหวัดนะคะอยู่แล้วท่านเป็นทีมแบบเลขาที่ไปช่วยงานคณะสงฆ์
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นที่ที่พี่สร้างหรือในหมู่กัลยาณมิตรที่เราชักชวนกันมาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมชัยนาทเนี่ยก็เป็นแหล่งที่เรามาสร้างบารมีกันนะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าคือศูนย์ใหญ่ของเราก็คือวัดพระธรรมกาย
ค่ะ
แต่ศูนย์ที่อยู่ต่างจังหวัดที่เราไม่ต้องเดินทางหรือช่วงนี้ค่ะเราก็ไปสร้างบารมีกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนซึ่งหลวงพ่อท่านมองถึงการไกลว่าในอนาคตข้างหน้าคือทุกคนไม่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 จำเป็นต้องเดินทางเข้าแต่สามารถมีศูนย์แต่ละจังหวัดนะคะคุณสุชดา
ค่ะ อืม ค่ะ คือตอนนี้ก็คืออย่างที่ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทก็พอทราบข่าวว่ามีการ เอ่อ ก่อนหน้าที่จะมีโควิดเนี่ยก็มีการจัดอบรมเยาวชนต่างๆนานามากมายเลย ตรงนี้ในส่วนของการที่คุณอารีได้มีส่วนในการที่จะรวมผู้นำบุญในจังหวัดมาทำหน้าที่มาสร้างศูนย์แห่งนี้ค่ะ ปลื้มใจยังไงกับการที่เราได้มีโอกาสสร้างสถานที่เพื่อที่จะสร้างคนดีให้ ให้กับสังคมอะคะ
พี่นึกแล้วก็ปลื้มมันเหมือนเป็นบุญของพวกเรานะคะเพราะว่าพี่ว่าเหมือนแบบว่าในประวัติศาสตร์อะคนที่เขาแบบว่าไม่ว่าระดับกษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านจะมีวัดสำหรับสร้างบารมีของท่านหรือแบบว่าเราอ่ะเราได้มีโอกาสเนี่ยวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นที่สร้างบารมีของพวกเราแต่ขนาดเดียวกันพี่เป็นคนจังหวัดชัยนาทแล้วพี่ได้สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมแล้วชักชวนคนมาสร้างเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบุญที่เราแบบว่าเริ่มต้นนะคะบุกเบิกตั้งแต่เซ็นสัญญาเลยตั้งแต่เซ็นสัญญาการวางเงินการชักชวนคนมาทำบุญอะไรตรงนี้นะคะคือนึกเมื่อไหร่มันก็ปลื้มอะค่ะทุกอย่างและขณะเดียวกันเนี่ยพี่เนี่ยเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานแล้วพี่ก็เลยบอกว่าเออถ้าศูนย์เวลาการใช้แก๊สใช้พลังงานเนี่ยพี่สามารถทำบุญคือฟรีอะใช้อะเพราะฉะนั้นทุกวันเนี่ย
อืม
เวลาที่แม่ครัวหรือฝ่ายอาหารเนี่ยเปิดแก๊สเนี่ยพี่ได้บุญแล้ว
โอ
นะคะและขณะเดียวกันเนี่ยศูนย์เนี่ยพระอยู่สามเณรอยู่คนไปปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่พี่แบบว่า
้ ค่ะ
พี่ก็ได้บุญแล้วทุกอย่างนะคะพี่นึกแล้วมันมันพอมาถึงวัยตรงนี้เนี่ยเออเหมือนเอ๊ะเราทำมาได้ยังไงนะมันปลื้มเพราะนั้นมันเป็นบุญที่แบบว่ามันถูกจัดสรรมาแล้วว่าเฮ้ยเราต้องมาทำตรงนี้เราต้องอยู่ตรงนี้เราต้องเป็นผู้นำเราต้องเป็นแบบว่าตัวแทนของวัดที่เราอ่ะประสบความสำเร็จทั้งทางด้านครอบครัวทางด้านธุรกิจนะคะให้คนเขาเห็นว่าเฮ้ยบุญเนี่ยมันมีจริงและทำให้เราประสบความสำเร็จได้ค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ ดีมาก ๆ เลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่คุณอารีบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ๆ เลย เป็นคำสอนของหลวงพ่อทัตตะที่ท่านพูดถึงเรื่องของ ยู จี ไฟว์ ตรงนี้อยากให้พี่อารีได้พูดหน่อยว่า ยู จี ไฟว์ เนี่ยค่ะ มันเข้าไปช่วยในการให้ชีวิตของแต่ละคนนั้นประสบกับความสุขแล้วก็ความสำเร็จได้ยังไงอะคะ
ค่ะพอหลังจากที่พี่ตอนนั้นตอนที่พี่เป็นนักศึกษาเนี่ย ยู จี ไฟว์ ยังไม่มี
ค่ะ
แล้วพี่มาฟังพี่ได้มีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมอีกครั้งหนึ่งกับหลวงพ่อทัตตะนะคะท่านก็จะสอนไว้ว่าเฮ้ยสิ่งที่รวบรวมมาเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความดีสากลเนี่ยไม่ว่าศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามหรือศาสนาไหนก็ ก็ต้องมีนะคะคือความสะอาดความสะอาดของที่หลวงพ่อท่านเน้นก็คือความสะอาดของของกายของใจถ้าเราทำพื้นที่อะไรให้สะอาดใจมันรับรู้ได้มันเป็นธาตุกายสิทธิ์มันจะสามารถทำให้การปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยก้าวหน้าค่ะนะคะแล้วก็เอ๊ะอีกอย่างหนึ่งข้อที่สองก็คือความมีระเบียบ ที่แบบว่าชาวต่างประเทศทำไมเขาถึง เข้าถึงทำได้ง่ายเพราะเขาเหมือนแบบอยู่ในระเบียบมากกว่าพวกเรานะคะเพราะนั้นเวลาที่หลวงพ่อไปนำการสอนสมาธิเอ๊ะทำไมชาวต่างประเทศนี่เห็นแสงสว่างได้เร็วมากเลยเพราะความมีระเบียบ ใช่ไหมคะเพราะหลวงพ่อก็จะสอนว่าเออถ้าเราทำอะไรที่วางไว้มีระเบียบเนี่ยหายก็รู้
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะค่ะมันก็อยู่กับที่ว่าใครจะมาลักของเราก็ไม่ได้มันก็จะไปโยงกับ เรื่องเอ่อการลักทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะไปเข้าไปไปโยงใยกันนะคะแล้วความสุภาพก็คือเนี่ยค่ะถ้าเรามีวาจาที่สุภาพหมายหมายถึงใจของเราเนี่ยมันละเอียดอ่อนมัน มันใจมัน มันโอเคอะค่ะมันเหมาะกับการปฏิบัติธรรมทั้งหยาบทั้งละเอียดนะคะค่ะแล้วก็ตรงต่อเวลาเพราะนั้นการทำอะไรเนี่ยทำให้เราเนี่ยถ้าเราตรงต่อเวลาเรารู้จักหน้าที่ของเราตรงต่อเวลาตรงนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าเรารู้จักหน้าที่ของเราด้วยนะคะอย่างลูกต้องทำหน้าที่ของความเป็นลูกว่าลูกต้องมีหน้าที่อะไรแม่ต้องมีหน้าที่อะไรพ่อต้องมีหน้าที่อะไรแม้กระทั่งผู้ปกครองประเทศก็ต้องมีหน้าที่อะไรแม้กระทั่งพระภิกษุก็ต้องมีหน้าที่อะไรเพราะตรงจุดตรงนี้ค่ะมันมันมันก็เป็นสิ่งที่แบบว่าเออเนี่ยทุกคนเนี่ยต้อง
ค่ะ
ต้องรู้จักเวลาต้องรู้จักเวลารู้จักหน้าที่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้สี่ข้อเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย
อืม
เหมือนแบบว่าเออมีสติประสบความสำเร็จค่ะเพราะฉะนั้น ยู จี ไฟว์ คือความดีสากลห้าประการเนี่ยมันเป็นมันเป็นเคล็ดลับของความสำเร็จเลยนะคะแล้วก็มันอยู่ในศีลที่ศีลห้าข้อบางทีศีลห้าข้อชาวต่างประเทศอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจแต่พูดถึง
อืม ค่ะ
ยู จี ไฟว์ คือความดีสากลเนี่ยทุกคนเข้าใจค่ะ
อืม แล้วก็ทำได้ด้วย
ค่ะ ทำได้แล้วก็เห็นเลยเพราะว่าหลวงพ่อเคยบอกอยู่เป็นประจำเลยว่านิสัยของคนเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยมันอยู่กับตั้งแต่เราเกิดมาตั้งแต่ห้องนอนของเราการที่เราการนอนของเราการใช้ห้องน้ำ
ค่ะ
การพอประมาณการใช้ห้องแต่งตัวการทานอาหาร ใช่ไหมคะการทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ห้าห้องชีวิตเนี่ยมันรวมเป็นนิสัยของเราที่ออกมาค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเหมือนแบบสิ่งแวดล้อมหรือนิสัยของเราเนี่ยมันสร้างจากอย่างไงใช่ไหมคะถ้าคนได้มีโอกาสมาเรียนรู้เนี่ยมันง่ายมากเลยกับการที่แต่ละคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จค่ะ
อืม ค่ะ ทีนี้อยากให้คุณอารีได้พูดถึงในมุมมองของการทำหน้าที่นอกจากการทำหน้าที่กัลยาณมิตรแล้ว ทำหน้าที่ต่อสังคมแล้ว ในส่วนของการดูแลคนในบ้าน คนในครอบครัว ให้เป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมอย่างเงี้ยค่ะ คุณอารีมีวิธีการในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรยังไง รวมไปถึงการดูแลลูกๆยังไงบ้างคะ
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้ธรรมะนะคะตั้งแต่เราเลือกเลยคนที่มาเป็นสามีของเราสมมุติเราเป็นคนที่อยู่ในวัดหรือมีศีลมีธรรมเนี่ย
ค่ะ
เราเราต้องเลือกศีลอันดับหนึ่งก่อนนะคะทรัพย์สินนี่มาอันดับสองนะคะ
อืม
ค่ะแบบว่าไม่ใช่ว่าคนรวยแต่เขาผิดศีลเนี่ยมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะค่ะพวกเราอะค่ะแต่แต่พี่เนี่ยพี่เป็นคนที่เลือกคนที่แบบว่ามีศีลก่อนนะคะพี่ไม่ได้เลือกความรวยเพราะรวยเนี่ยเดี๋ยวมันมาได้ถ้าเราถ้าเรามีศีลที่ดีนะคะใช่ค่ะพี่ก็เลือกสมมุติพี่ตอนที่คุณพ่อคุณพี่เป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่ค่ะเพราะพี่คิดว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นเทวดาของพี่เพราะนั้นเขาบอกให้ทำอะไรเนี่ยพี่ก็จะเชื่อนะคะสมมุติว่าเออบอกว่าโอเคว่าเออมีคนเนี้ยสมมุติเข้ามาขอเป็นเออเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่มีเกียรติมี
อืม อืม ค่ะ
มีเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นคนที่มีประวัติดีมีถือศีลห้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้โอเคแต่งงานขณะเดียวกันเรามีลูกเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเราจะเราเราจะเสกลูกของเราอย่างไง
อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าเราเรียนเราศึกษาธรรมะมาเราสามารถเสกลูกเราได้ยังไงจากการที่อธิษฐานของเราจากการที่เราสอนเขาคุยกับเขาทำให้เขาเนี่ยเอออยู่ตั้งมั่นถึงแม้เขาจะไม่ได้มาวัดอย่างเรามาปฏิบัติธรรมอย่างเราแต่เขาอยู่ในศีลห้าค่ะเขาไม่สูบบุหรี่ไม่ทานเหล้าและเขาเชื่อฟังเราเพราะฉะนั้นการเรียนของเขาเขาก็สามารถเรียนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ
แล้วก็ประส้ บความสำเร็จในการทำงานนะคะเหมือนทั้งลูกชายลูกหญิงของพี่เหมือนลูกหญิงของพี่ไปอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
เอ่อโพสต์ชวนบอกว่าเออทานเอ่อทานไวน์เนี่ยบอกว่าไม่ได้แม่สั่งห้ามห้ามกินอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมค่ะ
มันยังแสดงว่าโอเคสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันอยู่ในจิตสำนึกของเขานะคะเพราะฉะนั้นแบบว่าก็อยากให้พ่อแม่เนี่ยที่เชื่อมั่นในศีลห้าหรือความดีเนี่ยนอกจากเราทำเป็นตัวอย่างแล้วเราสอนเขาเถอะค่ะเขาเชื่อเราค่ะเพราะว่ามันอยู่ในวงวานเดียวกันนะคะค่ะมันก็แล้วอย่างแบบว่าคุณพ่อคุณแม่พี่เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่จะเชื่อที่จะเชื่อแล้วก็มาช่วยเขาทำงานมาช่วยเขาทำงานเนี่ยเราก็เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพี่ก็เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้คุณพ่ออายุเก้าสิบคุณแม่แปดสิบหกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ท่านก็โอเคค่ะแล้วก็พี่ก็ดูแลท่านอย่างดีท่านมีความสุขที่อยู่กับพี่ถึงแม้ท่านมีลูกสี่คนแต่ท่านน่ะเลือกที่จะมาอยู่กับพี่เพราะว่าเราอ่ะมีธรรมะที่ทำให้ท่านน่ะอยู่กับเราแล้วอ่ะท่านน่ะมีความสุขค่ะ
อืม อืม ดีจังเลยค่ะพี่อารี
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะคุณคุณธรรมที่เรามีเนี่ยที่เรารู้รู้มาเนี่ยเราสามารถปรับแล้วก็ใช้ได้ก็อยากให้ท่านผู้ฟังหรือชมซูมตอนนี้ทั่วโลกนะคะให้มีความมั่นใจว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าธรรมะของหลวงพ่อเนี่ยแล้วก็ยิ่งความดีสากลห้าประการหรือห้าห้องชีวิตเนี่ยมันใช้ได้จริงและทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ
โอ้โหนะคะ ต้องบอกว่าในเวลานี้เนี่ยคือถ้าเปรียบเทียบของช่วงวัยเนี่ยคือคุณพี่อารีก็ผ่านมาทุกวัยกับวัดพระธรรมกายเลยนะคะ ตั้งแต่ในวัยรุ่น
ใช่ค่ะ
วัยทำงานจนวัยมีครอบครัวจนตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว แล้วก็มีความสุขในการสั่งสมบุญอย่างเต็มที่ ถ้าจะถามคุณพี่อารีค่ะว่าเวลานี้เนี่ยความรู้สึกจากใจว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับคุณพี่อารีแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
โอ้โหวัดพระธรรมกายเหรอคะนับแบบว่าเป็นแบบยังไงอะท่านให้ท่านให้สิ่งที่เราทำความดีเนี่ยในชาตินี้แล้วท่านยังห่วงเราไปถึงชาติหน้าเพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราเนี่ยโชคดีมากที่มาเป็นลูกหลวงพ่อนะคะแล้วก็มาสร้างบารมีที่เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันจะวิเศษเท่ากับอันนี้แล้วพี่ไม่เคยเลยว่าเสียดายเลยเงินที่พี่ทำบุญไปเนี่ยพี่ไม่เคยเสียดายเลยนะคะนึกถึงครั้งใดก็มีความสุขแต่บางทีพี่เสียดายเงินที่พี่ไปใช้อะไรที่ไม่เข้าท่าเนี่ยยังมีอีกเยอะนะคะแต่การที่เราสร้างบารมีที่นี่นะคะแล้วก็กับหมู่คณะที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่
อืม
มันเป็นอะไรที่เราแบบโชคดีแบบไม่รู้ว่าไม่คิดว่า ในชีวิตเนี่ยจะมีอะไรที่โชคดีเท่ากับอันนี้อีกแล้วค่ะเพราะนั้นพี่ก็จะรักษาสิ่งเหล่านี้ที่หลวงพ่อสอนนะคะแล้วก็ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรแล้วก็ทำเอ่อทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาค่ะ
อืมนะคะโอ้โฮในส่วนของข้อคิดข้อธรรมค่ะตอนนี้ที่คุณพี่อารีได้ยึดถือเลยในในการดำเนินชีวิตมีอะไรบ้างแล้วก็เป้าหมายในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือสิ่งต่างๆที่พี่เล่ามาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่พี่ปฏิบัติอยู่แล้วนะคะคือเป้าหมายในเนี่ยพี่ก็ค่ะก็มาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ที่เนี่ยนะคะแล้วก็คือพี่ก็จะปฏิบัติต่อไปไม่ว่าไปวัดพระธรรมกายหรือศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะก็อยากเชิญชวนนะคะสมาชิกศูนย์ที่อยู่ทั้งประเทศไทยและทั่วโลกนะคะได้มาเที่ยวแล้วก็มาทำบุญที่ศูนย์จังหวัดชัยนาทกันด้วยกันนะคะเพราะเราก็มีกิจกรรมทุกเดือนแล้วก็มีการทอดกฐินทอดผ้าป่าแล้วก็สร้างกันอยู่เรื่อยๆอะค่ะค่ะ
อืมนะคะก็คือพูดง่ายๆว่ามีความสุขกับการที่ได้สั่งสมบุญแล้วก็เรียกได้ว่าชีวิตมีความเข้าใจในเรื่องราวของการสร้างบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่แล้วก็ทำให้ทุกคนรอบๆตัวของคุณพี่อารีมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จไปด้วยวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่อารีที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom IDOL ให้กับพวกเราแล้วก็มาเล่าเรื่องราวชีวิตที่เติบโตมาพร้อมกับวัดพระธรรมกายแล้วก็ประสบกับความสุขความสำเร็จให้เราได้เห็นเป็นต้นบุญต้นแบบในวันนี้เป็นอย่างมากขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะโอ้โหสมาชิกทุกท่านนะฟังเรื่องราวของคุณพี่อารีแล้วเนี่ยนะคะเรื่องใดที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ยน่านำไปใช้เพราะว่าใกล้ตัวเราก็ควรที่จะนำไปใช้นะคะเพราะอย่างที่คุณพี่อารีบอกแล้วว่าเชื่อเถอะว่าการที่มีโอกาสได้มาศึกษาธรรมะแล้วก็ปฏิบัติตามคำที่ครูบาอาจารย์บอกชีวิตก็จะประสบกับความสุขแล้วก็ความสำเร็จและไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเองนะคะคนในครอบครัวก็มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยนะคะก็อย่าลืมนะคะใครที่รับฟังรายการ Zoom Idol อยู่นะคะตอนนี้ค่ะมีเพจแล้วนะคะเป็นแฟนเพจเราสามารถที่จะมาให้ข้อมูลหรือว่ามาพูดคุยกันได้นะคะในเพจ Zoom Idol ค่ะก็ เข้ามานะคะ หรือว่าใครเนี่ยเห็นเบาะแสว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยมีเรื่องราวดีๆน่าจะมาแชร์กันน่าจะมาคุยกันว่าเขาประสบกับความสุขแล้วก็ความสำเร็จได้ยังไงก็ส่งข้อความกันเข้ามาได้เลยนะคะในส่วนของข้อเอ่อข้อความต่างๆ Messenger นะคะและเราก็ยังมีในส่วนของการไลฟ์สดนะคะในการออกอากาศในทุกๆเทปเราก็จะมีการไลฟ์สดผ่านเพจด้วยรวมไปถึงข้อคิดนะคะสั้นๆในการดำเนินชีวิต หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยนะคะเราก็ไปช่วยกันแชร์เพราะว่าโลกของเราตอนนี้นะคะสังคมโซเชียลนะคะก็แชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ไปให้กับทุกคนที่เขาได้มีโอกาสมาเปิดเจอนะคะไม่ไม่แน่ว่าเรานั้นอาจจะทำหน้าที่กัลยาณมิตรอยู่ก็ได้เพราะว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ทุกๆคนต้องการกำลังใจในการดำเนินชีวิตและ Zoom Idol ของเราเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่มีกำลังใจมีธรรมะดีๆมีข้อคิดดีๆที่จะทำให้ทุกๆท่านที่ได้รับชมผ่านโซเชียลเนี่ยนำไปปรับใช้และก็นำไปทำให้ชีวิตนั้นผ่านพ้นวาระหรือว่าช่วงของวิกฤตต่างๆในชีวิตได้นะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะขอบคุณมากเลยที่ติดตามรับชมรายการมาอย่างต่อเนื่องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ